สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโอก็อยู่ที่วัดใหญ่นะ หรือวัดศรีพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ วันนี้โอก็เอาหนังสือสวดมนต์ที่สั่งพิมพ์ไว้นะคะ มาแจกเนาะ ก็เอามาหลายเล่มเลยนะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะก็คือยังเหลืออยู่ในลังอ่ะหลายร้อยเล่ม เออไม่ถึงหลายร้อยเล่ม เพราะสั่งมาหนึ่งร้อยเล่ม ก็ยังเหลืออยู่หลายเล่มนะคะ แต่ว่าโออ่ะมีรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยต้องค่อยๆขับมาทีละทีละเอามาวางทีละนิดทีละนิดนะคะ นี่เลยก็วันนี้เอามาปึกใหญ่เลยนะคะ ก็เท่าที่ตัวเองสามารถเอามาได้นะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ซึ่งแสงแดดที่เนี่ยจะสวยมากๆเลยทุกคน เหมาะกับการถ่ายรูปนะคะอันนี้โอแพนกล้องให้ดูนะคะ ก็ข้างหลังไม่เห็นนะ เพราะว่าโอปรับหน้าตัวเองให้สว่างมากที่สุดนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆเอา หนังสือสวดมนต์ไปวางนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยถือว่าเอามาวางทีไรนะก็หมดทุกที เพราะว่านักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ ที่จะแวะเวียนมาที่วัดใหญ่นะคะ เวลาโอเอามาวางนะคะ มันก็จะมีที่ให้วาง แต่ว่าแล้วแต่คนจะวางด้วยนะ แต่โอจะมาวางตรงนี้ประจำ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีคนทำป้ายมา ว่าแจกฟรีบทสวดมนต์นะคะ แต่ไม่ใช่โอทำนะ แต่โอจะมาวางตรงนี้ ซึ่งก็จะอยู่ตรงหน้าวิหารพอดีเลยนะคะ ซึ่งเราอันนี้โอจะพาทุกคนแบบเข้าไปที่พระวิหารนะคะ เราเข้ามากันแล้วนะคะ ก็เห็นพระพุทธชินราชอยู่ข้างหลังนะคะ
และนี่นะคะคือบรรยากาศภายในของวัดใหญ่นะคะ หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ ข้างหน้าท่านผู้ชมคือพระพุทธชินราชนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราเดินออกไป อันนี้เราก็จะผ่าน กองที่เราวางไว้นะคะ เป็นหนังสือที่เราวางเอาไว้ นะคะ จริงๆที่วัดใหญ่ไม่ได้มีแค่พระพุทธชินราชนะคะ ยังมีพระองค์อื่นๆที่ มีชื่ออื่นๆอีก อย่างเช่นพระพุทธชินสีนะคะ หรือว่า มีอีกหลายพระพุทธนะคะ จริงๆต้องเดินให้รอบวัดนะ จริงๆโอเป็นคนพิษณุโลกมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่แรกแล้วนะคะ เกิดก็เกิดที่พิษณุโลกนะคะ เกิดที่โรงพยาบาลพุทธชินราชอีกต่างหาก แถมตอนสมัยมัธยมนะคะ ก็ เรียนอยู่โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาด้วยนะคะ ซึ่งโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาเนี่ยแต่ก่อนสมัยก่อนน่ะคือพื้นที่หนึ่งของวัดใหญ่นะคะ ทุกคนก็เอาไว้สำหรับจอดรถนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะเดินมาที่วัดใหญ่นะคะ ทีนี้ พอถึงช่วงหนึ่งเกิดการสร้างเป็นโรงเรียนขึ้นมานะคะ ก็เลยกลายมาเป็นโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา เสร็จแล้วก็ถึงยุคของโอที่ได้ไปเรียนที่นั่นนะคะ จริงๆโรงเรียนที่นั่นเนี่ยก็จะมีสามอาคารใหญ่ๆหลักๆนะคะ แล้วก็แต่ละอาคารเนี่ยก็จะถูกตั้งชื่อเป็นชื่อตามพระใน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะทุกคน ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมีชื่อพระหลายพระนะในนั้น ซึ่งตอนนี้ ให้โอไปจำจำไม่ได้แล้วนะคะว่ามีพระอะไรบ้างนะคะอืมเพราะว่ามันนานมากแล้วก็ต้องไปรื้อฟื้นนะทุกคน เอาไว้ว่า ถ้าอยากทำคลิปหรือว่าถ้าว่างจริงๆก็คงจะกลับมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะทุกคน อันนี้วันนี้โอกลับแล้วล่ะค่ะ